สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกม HoN ในโหมด ซี เอ็ม นะ กับฮีโร่ Puppet Master นะครับ มีคนขอมานะว่า พี่ครับเล่น Puppet ให้ดูหน่อยครับ สอนวิธีการฟาร์มแล้วก็เวลาทำรถชนด้วยว่าทำอะไรยังไง
โอเค
On my way.
กดมานาแล้วสู้ไม่ได้เหรอวะ
Be an angel soon. Get 'em, Manny. If it's safe. There'll be an angel soon.
รถชนอ่ะผมทำติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ขอพูดตรงนี้เลย
Okay.
นิ่มขนาดเนี้ยเนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
On my way. If it's safe.
ไม่การันตี
Sticks and stones may break my bones. On my way.
ศัตรูหายไป
แบ็คสมิธวิ่งไปล่าง
Get 'em, Manny. Okay. On my way. My show never ends.
ผมเล่นเป็นสนับนะ ถ้าเล่น ซี เอ็ม อะ ถ้า normal นี่ผมจะเล่นเป็นมือโยนนะ
On my way.
คือ ซี เอ็ม มันเน้นบวกอยู่แล้วอะยังไงตังค์มันก็เร็วฮะไม่จำเป็นต้องฟาร์มมาก นอกจากจะเจอห้องหรือว่าเจออีกทีมตึงๆอะ
If it's
อันนั้นค่อยว่ากันอีกที
Let's play. On my way. Mommy and Daddy said never to talk to strangers.
แต่โคนอสรวยอยู่นะ โกดมาร์ท
Do you want to play a game with me? Sticks and stones may break my bones. Let's play.
กลางหาย
If it's safe,
เดี๋ยว
there'll be an angel soon. My show never ends. Let's play.
Puppet เน้นสามนะสามกับหนึ่งนะครับ
กลางหาย
Sticks and stones may break my bones. If it's safe.
อันนี้เรายืนคนเดียวแล้ว เราก็ save ไป
There'll be an angel soon.
โดนเซอร์ เสียบโดน
On my way.
stun แม็กซิมิก็น่าจะตายแล้ว ดูทรง
Hello. If it's safe. On my way.
ศัตรูหายไป ระวัง
ในป่า
Yay! On my
โคนอตเวลหกนะเว้ย
If it's safe.
กลางหาย
Yay!
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
กลางอยู่ล่าง เล่นยากแล้วบนเข้าคีบไม่ได้แบ็กสมิธอยู่ เดี๋ยววงมาแก๊งบนเปล่า
ได้ได้
Hello. Get 'em, Manny.
เดี๋ยวผมไม่นี่ให้เดี๋ยวผมเกี่ยวหัวไปให้เดินเข้าไปสองหนึ่งก็ได้มั้ง
On my way.
ได้เพื่อนรอแป๊บ
If it's safe. Sticks and stones may break my bones.
บล็อกมันไว้บล็อกมันไว้บล็อกมันไว้
On my way.
เออเห็นกูได้ไงวะ
Play. On my way. Sticks and stones may break my bones.
เฮียเห็นกูเฉยไอ้สัส
หวอดหลังป้อมเปล่า
Okay. Do you want to play a game with me?
ไฟโลหายไปไหนไฟโล
Never end.
ไพโลอยู่อยู่บนอ่ะบ่อน้ำอะ
Get 'em, Manny.
โอ้โหลองเช็คหวานดิ
ไฟโลหาย
Can I show you a trick?
จิมินายล่อให้ได้ปะโบกไหวปะเปลี่ยนรองเท้าเป็นสีสีแดงไว้
ดึงโดนปะ
แป๊บป่ะปะเดี๋ยวผมรอให้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหนี
ตายได้
มามาดิกูมียิง
ไพโลอยู่ด้วย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ได้นะได้ตัวหนึ่ง
Stones may break my bones.
ยิงทีถึงกับแหลกเลยเออ ผมนึกว่าเขาจะครอบไปผมก็เลยอันติ ถ้าเขาครอบอ่ะ
Angels.
เวลาโดนอันติผมอ่ะเขาจะติดสตันไปด้วยไง
Sticks and stones may break my bones.
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ดึงเลยดึงดึงเพื่อนเลย
คือเราสามารถเอาอะไรยัดใส่อันติก็ได้นะครับตอนที่เป้าหมายโดนอันติเรา
เด็กขึ้นบนเด็กขึ้นบน
On my way.
สตันพายุเสกหรืออะไรมันจะมีผลกับร่างร่างที่เรา
Okay.
ร่างที่เรากดเชื่อมไว้นะ
โอเค
ก็คือฮีโร่ที่เรากดเชื่อมไว้นั่นแหละ เข้าใจง่ายๆอ่ะก็คือสมมติว่าผมกดหนึ่งกดสองใส่ ulti หรือหุ่นเราอ่ะ คือตัวหลักที่โดนเชื่อมก็จะโดนเอฟเฟกต์ของ skill หรือ item นะครับ หนึ่งนี่ก็คือจะเป็นตึงใช่ไหมสองก็บังคับตีอะไรเงี้ยประมาณนั้น
Safe.
ถ้าโคนอสมันครอบจังหวะที่ผมวาง ulti ใส่เขาไว้อะก็น่าจะโดนครอบตัวเองก็จะขึ้นมือรัวๆเลย
If it's safe. Okay. Get 'em, Manny.
เห็นลุมบน
Yay!
ขอหน่อย
เก็บละ
เอาเอากลางเลยปะ
ไพโลรุนเฮดอะ
บีเคแล้วกูบีเคแล้ว ปล่อยโคนอสต่อไม่หนีนะเว้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ขยับไม่ได้ดึงเลย
รอเป๊ปมาก็ได้
Okay. Yay! Let's play. On my way. One of your structures is under attack. Ultimate warrior. I don't want.
แป๊บเล่นล่างปะวาร์ปละ
โอ้ยเอ้ย
On my way. My show never ends.
ที่เดียว
เดี๋ยวผมไปหาวินวอล์กก่อน
Let's play. Mommy and Daddy said never to talk to strangers. If it's safe. I don't wanna. They'll be an angel soon.
skill หนึ่งของเราจะเป็นการตึงเป้าหมายนะครับ skill สองเป็นการบังคับเป้าหมายนะโจมตีสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดนะครับ
กลางเยอะ
skill สามเป็น skill passive อะเวลาตีมันจะมีโอกาส อ๋อมันจะตีติด critical นะไม่ใช่โอกาสนะแล้วก็จะกระจายนะครับ ก็คือถ้ายิ่งตีจะยิ่งลด cooldown นะครับ ulti ก็หุ่นอะเวลาเราทำ damage ใส่หุ่นที่เราเชื่อมกับฮีโร่ของอีกฝั่งไว้อะมันจะทำ damage สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบนะครับนี่คือ คล้ายๆกับเสาของเซฟไฟปรับเปลี่ยนความเสียหายกายภาพเป็นความเสียหายเวทอะไรประมาณนั้นแหละ
Never ends. Okay.
มันก็จะแรงขึ้นกว่าเดิม
On my way. Yay!
หมาโดเลยหมาเล่นเลยหมาโดโดโด
Get 'em, Manny.
มันไม่พุ่งหนีวะ มันไปกลางวะเพื่อนกันปะ กันปะเพื่อน
ได้ผมวาร์ปได้อะ
อยู่กัน
มีใครมีวาร์ปปะ
มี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 พร้อมพร้อม
งั้นผมกำลังเดินไป
วาร์ปลงเลยปะ
เอาดิ
วางเลย
Yay! On my way. Okay.
ป้อมกลางก็ได้นะถ้างั้นมาเยอะขนาดนี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Angels sing. My show never ends.
เดี๋ยวละ
คาถาฟ้าของป๊อปเป็ดจะทำให้ skill ulti ความเสียหายแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ระยะที่แบบวิ่งขาดของเชือกก็จะเพิ่มขึ้นนะ
Sticks and stones may break my bones.
น่าจะได้เป็น สองพัน แรงแล้วก็ความเสียหายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
บนต่อได้นะ
เดี๋ยวผมจะชนโคนอสให้ดูแล้วกัน
La.
แต่ว่ามันต้องมี skill สามที่แบบเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งชาร์จนะครับหนึ่งชาร์จ
แล้วเท้ากดวะ
If it's safe.
คนน้องไปฟาร์มไหนวะ
Destroyed a Legion tower. Get 'em, Manny. Okay. On my way.
มีวอนป่ะ น่าจะเห็นแล้วมั้ง
Yay! Hello. If it's safe.
อ๋อแม่งเอ้ย
เมียโทรตามแล้ว
Okay. Sticks and stones may break my bones.
สี่ตัว
If it's safe. Do you want to play a game with me?
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
มีวอนนะเดินมาอย่างเงี้ย
Yay!
เล่นกลางได้นะผมมา
สอง
มามามา
เยอะ
เล่นได้เล่นได้ไหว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 
สามวิ เกี่ยวได้เกี่ยวได้เกี่ยวได้
On my way. Legendary! Onslaught. Double tap. Nemesis. On my way. Savage Hat trick. I don't wanna.
วิ่งไปวิ่งไป โอ้โหเดี๋ยวเลยไม่ได้พีเคกับเพื่อน
Yay!
ยังเลยเพื่อนยังไม่ได้เอาคีป เลย
On my way.
อ๋อนายเลี้ยงเลี้ยงแครี่อ่ะ
Stones may break my bones. Don't make me hurt you. Quad kill. If it's safe. Let's play. Okay. Sticks and stones may break my bones.
คือหาโอกาสชนยากมากเลย
Let's play.
คือพยายาม warp warp ดักตลอดแต่เขาก็หนีตลอดเลยไง
Yay!
แย่ว่ะ
Get 'em, Manny. On my way. I don't wanna. Yay!
ต้องจัดหัวนอนนั่งระวังระวัง
My show never ends.
เอ๊ะมันเห็นวะ
There'll be an angel soon. My show never ends. Okay.
มันเดินห้าแล้วอะ
On my way.
ดูดิมันเดินห้าแล้วเพื่อน
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เดินไปเจอพอดีมั้งไม่ก็วอน
เจออะไรผมแอบแบบนี้ตั้งนานแล้ว
วอนเปล่า
ไม่ใช่ ต้นไม้มันไม่ได้บัง
ไม่กูนะ
ต้นไม้ไม่ได้บังผมมองอยู่
ต้นไม้มันโบกเมื่อกี้
โอ้ ห่วย ว่าเนี่ยมันว่าแถวเนี้ยกูว่านะ ถึงรู้ว่า
If it's safe. Please don't make me hurt you. Yay!
เมื่อกี้เดโวแอบอยู่งี้มันก็เห็นเดโวเฉยเลยกูงงเลย
ตรงนี้ปะ
ไม่รู้เหมือนกันมันมันวาดวาดตรงนี้หรือตรงนี้ก็ไม่รู้
เช็คได้นะจริงๆอะ
On my way. Sticks and stones may break my bones. Okay. If it's safe. Okay.
วอนแล้ววิทย์เลย วอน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 
Get 'em, Manny. If it's safe.
ไม่มีด้วย
กลางระวังนะ
Okay.
ผมก็หวานอยู่แล้วไม่มี
Never ends.
ตรงเสาน่าจะมี
แม่งเห็นได้ไงวะเมื่อกี้
On my way. Yay! On my way. La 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 la.
มีหวานแก้บนนี้
Hello.
ตรงเสามี
มีหวานมั้งบนเนี้ย
On my way. Okay. On my way. Get 'em, Manny.
Mommy and Daddy said never
เขานอนได้ข้อไปยังมั้ย
strangers.
ยังยัง
ขอบแล้วยังอ่ะ
Okay.
ใครว่าผมวะ
เป็นต่อได้นะต่อได้ต่อได้
I don't wanna.
โอ้ย เธอโดดไม่ได้มอง
อุ้ยโทษกูไปเตะมึงเฉยเลย กูไม่ได้ตั้งใจเพื่อนกูจะเตะคลิป จะเตะคลิปโทษที
ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียส
กูจะได้ชนไหมเนี่ยวันเนี้ยกูขอชนสักหนึ่งคิวได้ไหมหนึ่งคนนะ
On my way.
อันติยังไม่ได้ใช้เลยนะ
On my way.
โอเค
Be an angel.
อ่อนล่างเยอะเกิน
มันหวานนะ
เออ
I don't wanna. Get a man.
มีปะไม่มี
Sticks and stones may break my bones.
วอล์ก
If it's safe,
เอออย่าเดินไปรีวอร์ดนะ
there'll be an angel soon.
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
On my way. If it's safe.
ตีคองแล้วครับไม่ไหว
I don't wanna. Yay!
ถอยถอยถอย
เฮีย
เอาเอากลางกับเอาเอาเอาบนอะสองที่เลือกเลย บนก็เล่นง่ายนะ
กลางวะล่ะ
มีวอนปะล่ะมีวอนก็เล่นได้นะ
ไม่มีวะไม่มี ไม่ข้างบนก็ได้
ใบไปแล้วอ่ะ
ชื่อวอร์ด
แต่มันใบ้ไปแล้วนะแต่คนน็อตมีครอบอะ
Yay! If it's safe. I don't wanna.
ผมมีคองอยู่อะ
Yay!
ลองเช็คตรงนี้ดูหน่อยก็ได้นะ ตรงเสาด้วย
If it's safe.
อ่ะไม่มี
Yay!
หวานวันนี้มีป่ะวะ
ไม่มีไม่มีเพื่อนเช็คแล้ว
Let's play.
โดมีบิง
On my way.
น็อตอยู่กลาง
There'll be an angel soon.
มันส่วนกลางวะ
I don't want.
ไหวอยู่นะขึ้นได้อยู่นะ
Play a game with me?
รอคลิปชุดหลัง
Okay.
คอนอสกลับมาแล้ว
Daddy said never to talk.
ต้องให้เดโวดึงมาเรื่อยๆอ่ะ ดึงได้ก็มีศพอ่ะ
ดึงเล่นไปเลย
ตาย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 
เอา
Yay!
ปิดเตะผมด้วยดิเพื่อนขอโทษ ปิดเตะผม
Let's play. On my way.
ดูมันน้
ปิดเตะผมด้วยนะ
คนนอสตายขึ้นได้อยู่นะมาดิ
ผมโยนเพื่อนไปตายสองรอบเลยนะ
ต้องให้หมาเปิดก่อนอะหมามี บี เค บี แล้ว
กูเปิดได้กูมี บี เค บี แล้วเนี่ย
May break my bones. Yay!
สกิลหมดสกิลแล้วหมดทุกอย่าง
ระวังคนนอสนะ
La la la.
คนอตเกิดสามวิอะ
รอซ้อนเดี๋ยวรอซ้อน
Play a game with me? Be an angel.
สวยสวย ต่อได้นะต่อได้นะต่อได้นะ
นึกว่าเพื่อน นึกว่าเพื่อนจะเข้าเร็วกว่านี้
ไม่ไม่มันลึกไปผมกลัวโดนครอบด้วยเดี๋ยวตายคู่
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่มีอันติถ้ามีอันติผมโยนใส่โดมคนนอตให้ได้อยู่
My show never ends.
ถอยนะเพื่อนระวังนะ
Yay! On my way.
หา บี เค บี ก่อน
Sticks and stones may break my bones. La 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 la. My show never ends.
จะเล่นต่อเหรอคนน้อยจะเกิดนะ ลองดูก็ได้
Yay!
เติมเลือดก่อนเติมเลือดแป๊บ
Please don't make me hurt you. Okay. Yay!
แม่งครอบเลยเหรอวะ
มันมันครอบมันครอบซับไปแล้ว
โอ้เฮีย ยอดเหรอ
เอาเรื่องเกิน
Let's play.
ขึ้นได้นะเข้าไปแล้ว
I don't
ครอบไปแล้ว
มามากลางมาล่าง
มันครอบอะไรของมันวะน่ะ
บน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 
ตัดไปดีตัดไปดีไปดีไปดีลึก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 
And stones may break my bones. Safe. My show never ends.
I don't wanna.
โอ้แรงจัด ได้ไหมน่ะ สวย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 บ้านเลยบ้านเลย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
A Legion barracks has been destroyed. A Legion barracks has been destroyed.
เลือดน้อยๆระวังไพโลน
กลับมา
On my way.
คลิปล่างขอได้ปะจะบีคีบีแล้วสองร้อย
If it's safe. There'll be an angel soon. My show never ends. Sticks and stones may break my bones. There'll be an angel soon.
เอาต่อปะ
Okay. Yay! Get 'em, Manny! Okay. Yay!
กูตัดคนน็อตให้ไอ้เหี้ยกูเจอคนโอ้โห
It's safe. One of your
คลิปชิ้นหลังอะได้
The Legion have destroyed a Hellborn tower. On my way.
เซอร์มา
Yay!
ดึงได้ปะ
พอต่อ
ไม่มี
ไอ้เหี้ยไพโลแม่ง ลงกูอย่างเดียวเลยโอเค
คุณน็อตซื้อเกิดวะ
โอ้ไม่รู้จัก
โอ้ยซื้ออีกแล้ว
Play. Serial killer. My show never ends.
ซื้อกี่ตัววะ
Wanna.
โอ้โห
May break my bones.
ซื้อสองตัว ถ้าเยอะเลยเดี๋ยวคนน้อยมีรีนตีชิบหายสวยกันชิบหายเลย เจอก็เปิดก่อนเลย
Can I show you a trick? Yay!
เรียกมารอเลยสัตว์
สวยสวยสวย
โอ้โหมันแบ็ควะรอแบ็คมาสามวิสามวิ เฮ้ย แม่งมารอเลยเฮีย
รออยู่แล้วแหละ ซื้อเกิดซื้อเกิดซื้อเกิด
ซับซับซื้อไม่เป็นไรซับซื้อ
ซับซื้อก็ตายอยู่ดีอะเด
ซับสองตัว
damage มันแรงไงเด ไม่น่าใช่ซับแล้วมั้งหลังๆมาเนี่ย
There'll be an angel soon.
Blacksmith เลยนะ
วินดี้เหรอ
ขึ้นได้นะ
กลางจะแตกกันนะ
ล่างก็จะแตกแล้วช็อตเมื่อกี้
Okay.
นอสิบวิ
I don't wanna. I don't wanna.
น็อตยังไม่ครอบนะ
หาคุณน้องไม่เจอวะ
เราแวงอยู่เหมือนกัน
Okay.
น็อตมันรอผมเว้ย
คลองว่าไปตีคลองนี่เพื่อนปะเป็ด
เออวะเอาอีกชีวิตหนึ่งดีกว่าไป
On my way. If it's safe.
ดูนะ
Get 'em, Manny.
ไม่บวกได้ปะขอคลองก่อนเดี๋ยวไปเล่นด้วย
On my way.
เฮ้ย
เฮียมีว่าไอ้สัส
โอ้ยจะ
สวยสวยสวย
Okay.
ไป จี จี แล้วแหละ
สวยสวยไปเลย
La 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 la. Let's play. Hello. I don't wanna.
กลางต่อเลยกลางต่อเลยเพื่อนกลางจะแตกแล้ว
On my way.
Has been destroyed.
อะไรวะ
หรือเกิด
ทีมเราไม่ใช่เหรอ
ใครวะ <laughs>
เฮ้ย
Play.
ตีของเปล่า
On my way.
ไม่ผมตีของดีกว่าเพราะว่าผมออกดูม ขอเก็บนะ
On my way. My show never ends. If it's safe. Kongor has been slain. On my way. Get 'em, Manny.
เล่นได้นะ solo queue โคนอสเลยวะวิสเล
On my way. Okay. If it's safe, there'll be an angel.
โอเคทุกคนเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากดูแล้วชอบใจอย่าลืมช่วยกันนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผิดพลาดไงก็ขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับบายฮะ